สะดุ้งจริงๆ ครับ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง นี่ย่างเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่ โอ้ งามงาม สะดุ้งไฟแล้วล่ะ อ่ะ มาเลยครับ เด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย ฟิลิปปินส์ เกาหลี ญี่ปุ่น เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam, đến ăn thịt bò nướng, phở nướng sông ngon với nhau มาพี่น้อง นัว บ่อะไรอย่างหางเนาะครับเนาะ นี่ เพิ่นว่าหางแข้ว่าซั่น อันส่วนเป็นหางแข้เนาะ นี่ มากินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวขอหั่นก่อนครับ ไป มากินนำกัน เดี๋ยวจัดจานก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ งามๆ สะดุ้งไฟเลย นี่ ของแท้ครับพี่น้อง มา บ่หลายอย่างนะครับเนาะ มื้อนี้เฮ็ดช้าเด้ครับ ติดธุระ อาจสิลงช้าเด้พี่น้องเด้อ <laughs> ติดธุระ อ่ะ เดี๋ยวเซลเนี่ยเดิมกับโซ่มาพี่น้อง จวดนำกัน อ้าย สิกไลโซย ข้าวเหนียวคือเก่า อ่ะ ไปตรงนี้โลด นี่ หอม พริกสามส่วนนะ เนี่ยพี่น้อง อ่ะ ขอทำพิธีก่อน ก่อนสิจวดเนาะพี่น้อง มา อันนี้เขาว่ากินธรรมดา ผมก็กินปกตินะครับ แต่หลังฉากคนกินหลายกว่านี้อีก คิดบ่เนือง TV biscuit with dipping sauce, really delicious. หลำ สะดุ้งจริงๆครับ เมนูตำเมนูยำ ผมกินเยอะกว่านี้ครับ หอมมาก นุ่มหอมแซ่บหลาย ผมถนัดแบบนี้ครับ ผมอ่อนซ่อนเพิ่นกินยำกินตำ อ่อนซ่อนเพิ่นกินแซ่บ ผมกินบ่แซ่บครับ งอนหลำงอนหลำ นี่ มา มันอันเดียวที่กดเตย แต่ละคนกินไม่ได้กินเผ็ดไม่ได้ห้ามลองเลียนแบบด้วยพี่น้องเด้อ เจ้าสิเลียนหาน้ำเนี่ย ผมกับหลานสาวเรามักกินเผ็ด คือช่องแซ่บเสยสูเพื่อนนั่นนะครับ ชอบกินชอบดื่ม <laughs> ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับอย่าไปเครียดกับมัน ทุกอย่างมันจะดีเอง ผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาชีวิตทุกคนครอบครัวมีปัญหาเนาะ ปัญหามีทางแก้มีทางออก มีทางแก้เสมอเนาะพี่น้อง ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย <coughs> ขอโทษครับ มื้ออื่นก็เศร้าแล้ว คือยังไง ปลอบใจคนกำลังท้อนะครับคนกำลังท้อ ท้อแท้กับชีวิต พรุ่งนี้แก้ใหม่ ไม่สาย ครับ อันนี้เป็นไวน์ขาวด้วยครับพี่น้อง ผมใช้แก้วช็อตเอา เผ็ดอีหลีแล้วเนี่ย อันนี้แอมมาโชว์เฉยๆครับไม่ได้กิน มันบ่เข้ากัน จะไปใส่ย่ำอยู่ครับ ครับ ย่างไฟแห้งๆ พี่น้องนะ ไฟแห้งๆ แล้วพลิกไปพลิกมา ไม่ต้องนาน ถ้านั้นมันจะแข็งเนื้อ มันบ่คือหมู <laughs> คันเฮ็ดใส่แก้วประมาณแก้วหนึ่งแหละครับพี่น้อง แก้วน้อยๆ อ้าย แช่เย็นๆ นะ กำลังดีเลย ครับ ถ้าใครกินเนื้อเยอะๆ มันจะมียาช่วยย่อยอยู่ครับ กินไงไม่เผ็ด ผมชินแล้วครับ ตอบคำถามอยู่ข้างในคลิป นำเลยพี่น้องนะ คนถามมาหลาย อันนี้ก็จัดให้เลยครับ เอฟซีมันจะเขียนย่างเสือ นี่เป็นเนื้อติดมันเป็นหางแข้ครับ ฉ่ำมาก อีกไม่นานก็ไม่ได้ถ่ายฉากนี้ครับ เพราะผมจะรีโนเวทบ้าน คุยกับช่างเรียบร้อยละ อาจจะไปทางที่อื่นหม่องอื่นครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งนะครับเด้อ บ้านนี้ก็ 23 ปีละ ปลวกกินกัดไหม้ตรงฝ้านะครับ ตามกาลเวลา ตกแต่งดูดี อยู่บั้นปลายชีวิตเฮาเนาะ ให้สะดวกสบาย ก็จะทำสระว่ายน้ำเหมือนพัทยาด้วยครับ มา สุดท้ายสุดครับ แซ่บหลาย อ๋อ แซ่บหลายงอนล้ำ delicious เอาสามภาษาโลด <coughs> โออิชิ <laughs> อ่ะ วันนี้พอสินะครับพี่น้อง มื้ออื่น ผมว่าจะเอาไข่นกกระจอกเทศนะครับมาทำเมนู ผมว่าจะทำเอฟ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรก็ไปคิดก่อนครับ ที่ผมโพสต์ไว้นะครับ อ่ะ มื้อนี้พอสิเนี่ยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao Wiedersehen บ๊ายบายครับ เอ็นเนียว love you all of you เวียดนาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย Terima kasih love you บ๊ายบาย <laughs> Terima kasih banyak.